สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับเรามาดูรถตักโคมัสสุ ห้าสองศูนย์ นะครับ เป็นรถตักขนาด หนึ่งจุดหก คิว นะครับ ก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่ร้านเจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีนะครับ รถสภาพสวยนะครับ เครื่องดี ปั๊มดี เอลดี ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะครับ มีตู้เก่งนะครับ เบรกน้ำมันนะครับ รถญี่ปุ่นตัวนี้ ยางเต็มสี่เส้นครับ ครับ เหมาะสำหรับร้านลานมัน ร้านวัสดุก่อสร้างงานเกษตรนะครับ งานไร่งานพืชผลการเกษตรดีเลยครับ สภาพสวยครับ ครับ เครื่องแห้งปั๊มดีทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานจริง ระบบไฟเช็คใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจรถตักโคมัสสุรุ่น ห้าสองศูนย์ คันนี้ก็เรียนเชิญนะครับ ที่ร้านเจนแทรคเตอร์นะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรี โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ นะครับ สามารถเข้ามาเชื่อมเยี่ยมชม เยี่ยมชมกันได้นะครับ รถสวย รถดี รถเก่าญี่ปุ่นครับ แท้ๆ ก็นึกถึงรถญี่ปุ่นนึกถึงเจนแทรคเตอร์นะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ มาทดสอบรถดูกันได้นะครับ ครับ ก็มี ให้เลือกตอนนี้หลายคันอยู่นะครับ ก็สภาพก็มาจากญี่ปุ่นจริงๆ ไม่ได้การ ไม่ได้ผ่านการใช้งานในประเทศไทยนะครับ ลงตู้มาประกอบรถเรียบร้อยเสร็จก็จำหน่ายออกขายได้เลยนะครับ ครับ เก็บงานเรียบร้อยครับ ตัวตู้มาเราก็ทำสีให้ใหม่นะครับ แล้วก็ หลักๆแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับ เอล ดี ครับ ยางดี เครื่องดี ปั๊มดีครับ ระบบพวงมาลัย power ใช้งานได้ปกติ ทุกอย่างครับ พร้อมใช้งานครับ ถ้าใครสนใจรถตักขนาดใหญ่นะครับ โคมัสสุ ห้าสองศูนย์ ครับ เรียนเชิญนะครับ คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ก็สามารถต่อรองราคากันได้ครับ รถสวยๆ เก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ สภาพดีไม่ผ่านการใช้งานในประเทศไทยครับ เรียนเชิญครับ โอเค สวัสดีครับ